รูปหลวงพ่อกวยชุตินทโล สามารถอาราธนาทำน้ำมนต์ได้ จริงหรือไม่มาฟังคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลยนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปเวลาเราปล่อยคลิปวิดีโอนะครับนะวันนี้ผมจะพูดถึงรูปถ่ายปี 55 ท่านนั่งกระดาน 3 แผ่นนะครับ รูปเนี้ยพี่ท่านหนึ่งเนี่ยไปอาราธนาทำน้ำมนต์นะแล้วก็เกิดนะอิทธิปาฏิหาริย์มาแล้วนะครับพี่ท่านเนี้ยนะชื่อ Facebook ว่าตอนกูเฟียวเขา inbox เข้ามาหาผมนะแล้วก็มาเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟังนะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับส่วนใครที่อยากจะฝากเรื่องราวหรืออยากจะเข้าไปจองเสื้อร้อยเรื่องพุทธคุณนะสามารถจองได้ถึงนะสิ้นเดือนกรกฎาเลยนะก็คือเราจะตัดยอดนะปิดจบทุกอย่างคือ วันที่1สิงหานะครับนั้นจะปิดจบทุกอย่างเลยนะครับและทีนี้ก็จะกำหนดออกมารอรับเสื้ออีกทีรอประกาศทางหน้า Facebook อีกหนึ่งทีนะครับใครอยากไปจองเสื้อสามารถไปกดเพิ่มเพื่อนนะครับหรือกดติดตามนะครับที่ Facebook ภูผาได้เลยนะภูผาเพชรทองนะเวลา 2 ทุ่มครึ่งก็จะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook เป็นพระรับประกันแท้ทุกรายการนะครับแล้วจัดส่งให้ฟรีด้วยมีหลวงพ่อกวยด้วยนะใครอยากได้ลองไปติดตามดูแล้วกันนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่ท่านหนึ่งนะที่ใช้ Facebook ชื่อว่าตอนกูเฟี้ยวเขามาเล่าให้ผมฟังว่านะช่วงหลายวันก่อนที่ผ่านมานะครับลูกเขามีอาการไม่สบายนะตอนช่วงประมาณ1 ทุ่มนะเป็นต้นไปนะเริ่มมีอาการตัวร้อนไข้ขึ้นนะครับนะเขาเรียกว่าไข้ซางนะเป็นไข้ซางนะแล้วก็ทำยังไงนะก็พยายามเช็ดตัวพยายามดูแลนะแต่ไข้มันไม่มีทีท่าว่าจะลดลงเลยนะจนเวลาผ่านไปมาถึง2 ทุ่มอีก1วันนะพี่เขาทนไม่ไหวไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยไปหยิบภาพถ่ายของหลวงพ่อกวยชุตินทโลนะตั้งใจว่าจะนำภาพถ่ายเนี่ยมาอาราธนานะทำน้ำมนต์ให้กับลูกกินนะพี่เขาก็ไปหยิบน้ำมา1แก้วแล้วก็ตั้งนะโม3จบนะแล้วก็บอกกล่าวกับหลวงพ่อแล้วก็ท่องคาถาสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิอิติสุขโตชุตินทโลนะโมพุทธายะนะสิวังพมมามะอาอุนะครับนะเขาก็เอาภาพถ่ายของหลวงพ่อเนี่ยไปกวนในน้ำแก้วนั้นน่ะที่เขา เตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วขอบารมีหลวงพ่อขอให้น้ำในแก้วนี้กลายเป็นน้ำพระพุทธมนต์นะแล้วก็เขาก็เอาไปให้ลูกเขาเนี่ยดื่มกินเมื่อลูกเขาดื่มกินไปแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่ออิทธิปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจริงๆใช้เวลาเพียง2ชั่วโมงเท่านั้นลูกเขากลับมาหายเป็นปกติ จากเด็กที่เป็นไข้อาการร้อนไปทั้งตัวนะปวดหัวนะนอนซมนะไม่ขยับไปไหนเลยนอนซมนะตัวน้องร้อนมากนะครับนะน้องป่วยหนักมากแต่ว่า ดื่มน้ำที่อาราธนาให้เป็นน้ำพระพุทธมนต์ด้วยรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยชุตินทโลปีพ.ศ. 2555 นะ เพียงเท่านั้นเองนะ2ชั่วโมงหายเป็นปลิดทิ้งกลับมาเป็นสภาพปกติเลย นะครับไม่น่าเชื่อนะนี่คือบารมีของครูบาอาจารย์แล้วเรื่องที่2นะผมจะเล่าต่อเลยนะในคลิปนี้เอาให้มันแบบว่า เต็มคำหน่อยนะหลายๆคนบอกว่าคลิปมันสั้นเกินไปนะครับเดี๋ยวผมต่อให้เลยอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งเรื่องเนี่ยเป็นเหตุการณ์ของพระธุดงค์ท่านหนึ่งที่ผมรู้จักกับเขาเป็นการส่วนตัวเลยนะครับนะหลวงพี่ท่านเนี้ยรู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลยนะก็เคยคุยนะจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้จักหลวงพ่อกวยสักเท่าไหร่แต่ญาติพี่น้องของเขาทั้งหมดเนี่ยนับถือหลวงพ่อกวยมากแล้วเขาก็เอาเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานเนี่ยปี21เนี่ยมาถวายให้กับหลวงพี่ท่านนี้หลวงพี่แกก็รับไว้ในย่ามนะแกไม่มีพระอะไรเลยนะมีเหรียญเนี่ยเหรียญเดียวแกก็รับไว้ในย่ามแกก็ไปธุดงค์ของแกตามปกตินะเข้าไปในป่านะผมจำจังหวัดป่าไม่ได้นะที่แกไปเนี่ยนะเพราะว่าคุยกันนานมากแล้วพยายามรวบรวมนะเรื่องมาเล่าให้ฟัง แกเข้าไปในป่าที่เนี้ยนะเข้าไปธุดงค์รูปเดียวเลยนะและแกก็เกิดมีอาการไม่สบายนะแกบอกว่าตอนนั้นนะเขาเรียกว่าไข้ป่านะที่หลวงพี่เป็นเนี่ยเขาเรียกว่าไข้ป่านะเริ่มจะลุกไม่ขึ้นแล้วเริ่มจะลุกไม่ขึ้นเริ่มใช้ตัวแบบว่าขยับตัวไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านมาประมาณอีก 4-5 ชั่วโมงคือมันเริ่มทรุดหนักแล้วเริ่มคลานแล้วสิ่งเดียวที่นึกขึ้นในหัวตอนนั้นต้องไปที่ย่ามไปหยิบเหรียญนี้มาทำน้ำมนต์นะมันมีเหมือนแบบเป็นสิ่งเดียวที่วิ่งเข้ามาในหัวเลยนะเขาพยายามขยับตัวเองนะเหมือนกึ่งคลานเลยนะเขาบอกว่ากึ่งคลานเลยไปหยิบมา แล้วก็พอมีน้ำที่เตรียมเอาไว้ตอนกินนะครับเอาเหรียญเนี่ยใส่ลงไปเลยแล้วก็ยกมือท่วมหัวเลยนะบอกกล่าวนะหลวงพ่อกวยนะขอบารมีหลวงพ่อกวยมาช่วยหน่อยขอให้น้ำเนี่ยเป็นน้ำพระพุทธมนต์นะดื่มกินไปแล้วขอให้หายจากอาการไข้รอดจากป่านี้ไปได้แล้วจะไปฝากตัวเป็นศิษย์จะไปนับถือหลวงพ่ออย่างสุดหัวใจเลยถ้ารอดจากเหตุการณ์นี้ไปได้นะครับเขาก็กินน้ำนี้ขึ้นไปบอกว่าเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นเขาลุกขึ้นเดินได้เลย จากที่เขาคลานเลยนะครับนะคลานเลยอ่ะแบบไม่ไหวแล้วอ่ะทั้งปวดหัวทั้งตัวร้อนหนาวสั่นไปหมดเลยนะคลานแล้วอ่ะนะคิดว่ายังไงก็ตายแน่ๆเวลาผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงเขาบอกว่าเขาเริ่มเหมือนคลายๆตัวเริ่มหายร้อนหัวเริ่มหายปวดแล้วเขาลุกขึ้นยืนได้แล้วเดินได้ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงอ่ะนะในการตั้งสติตัวเองนะเรียบร้อยกลับมาคืนสภาพปกติแล้วก็เดินทางกลับออกจากป่านั้นเมื่อเดินทางกลับออกจากป่านั้นเป็นที่เรียบร้อยก็กลับไปหาญาติตัวเองบอกให้พาไปที่วัดนี้หน่อยนะปัจจุบันเนี้ยเขาก็นับถือหลวงพ่อกวยเป็นอย่างมากนะก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยเป็นที่เรียบร้อยนะครับและในย่ามของเขาก็มีแต่วัตถุมงคลหลวงพ่อกวยทั้งนั้นเลยนี่เป็น2ประสบการณ์นะจริงที่เกิดขึ้นนะประสบการณ์ที่1นะครับนะเป็นประสบการณ์จากพี่ที่ฝากมาทาง inbox และประสบการณ์ที่2นะเป็นประสบการณ์ที่ผมเคยคุยกับพระธุดงค์ท่านหนึ่งนะครับก็อย่าลืมนะก็ฝากกดติดตามไปด้วยละกันนะใครที่อยากจะติดตามผมอีกหนึ่งช่องทางก็คือ Facebook ภูผาเพชรทองนะสามารถเข้าไปกดเพิ่มเพื่อนนะครับหรือไปกดติดตามได้เลยนะสามารถไปร่วมจองเสื้อกันได้นะครับนะราคา250 บาทกับ300 บาทนะเงินส่วนหนึ่งหักไปทำบุญได้นะ ใครอยากได้นะสามารถไปติดตามได้เลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ